สวัสดีครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่ได้มาวัดถ้ำเขาเขียว ต้องบอกก่อนว่าสถานที่นี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ รอบนี้มาเช้าหน่อย พอมาถึงก็สวนทางกับพี่ที่ดูแลทางเข้าถ้ำจนรออยู่พักใหญ่ หลังจากนั้นจึงได้เข้าไปนั่งสวดมนต์ทำสมาธิ เดินจงกรม เป็นเวลานานเท่าไหร่ไม่อาจทราบได้ในขณะนั้น ระหว่างที่สวดมนต์อยู่นั้น หางตาก็เห็นคนใส่ชุดขาว เดินมาแล้วลงนั่งอยู่บริเวณด้านหลังเยื้องไปทางขวา อีกสักพักใหญ่ก็เห็นอีกแต่คราวนี้ใส่ชุดสีดำแดง ระหว่างนั้นก็จะมีลมวูบใหญ่พัดมาแถวบริเวณปากถ้ำเป็นระยะ หลังจากเสร็จกิจ จึงได้มาขอบคุณพี่ชายคนก่อนและพี่คนที่มาเปิดถ้ำแล้วได้นั่งคุยกับแม่ชีอยู่พักหนึ่งจึงขอลากลับเพราะบ่ายแก่มากแล้ว แต่ภารกิจคาดว่าน่าจะยังไม่จบ อาจจะต้องได้กลับมาเยือนอีกครั้ง ยังไงก็คอยติดตามกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ